ของตัวเองทุกคนต้องการที่จะ อยากมีโอกาส บางครั้งมายังทำไมยังไม่มีโอกาสเขาอาจจะยังไม่พร้อมแต่วันหนึ่งถ้าเขาพร้อมแล้วเขาฝึกฝนตัวเองเขาแม่นแล้วเขาเก่งเขาถึงเวลาของเขาแล้วเราก็ต้องให้เขาเป็นให้เขาได้เกิดด้วย ศิลปินบางคนใจน้อยแบบถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นว่านางเอกกอแต่ก่อนเคยเป็นนางเอกแต่ทำไมปีนี้ได้บทเป็นแม่พญาหรือได้ไม่ใช่นางเอกจังเสีย ไปคอมเมนต์บางครั้งศิลปินน่ะเขาจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้เขาไปเห็นคอมเมนต์เนี่ยมันก็เฮ็ดให้เขาเขวก็มี บ่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นธรรมดาทุกวงก็เป็นแบบนี้ครับ เบิ่งใจเกินร้อยก็เบิ่งไปรวมๆครับเบิ่งภาพรวม ฮักทอกัน ผมก็ฮักลูกน้องทอกันลูกน้องก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องทุกๆคนก็ เอาความคาดหวังมา แต่ก็ต้องเข้าใจจุดที่ผมเป็นอยู่คือผมก็พยายามที่หาอะไรที่มันเหมาะสมที่สุดในช่วงเวลานั้น เพื่อให้วงมันดำเนินต่อไป บางครั้งมันอาจจะผิดใจบ้างถูกใจบ้าง ผิดใจคนนั้นถูกใจคนนี้ มันบ่สามารถที่สิเฮ็ดให้มัน ถูกใจทุกคน 100% ได้อยู่แล้วอันนี้คือผมก็มองผ่านแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจในแล้ว แม่สะดวกไหมครับเข้ากล้องหน่อยวันนี้ ชลบุรีระยอง การที่สิรักษาองค์กรหรือสามารถให้มันขับเคลื่อนไปได้อย่างมั่นคงเนี่ยไปเรื่อยๆของมันเนี่ยจริงๆอยากต้องการที่จะเปรี้ยงป้างหรืออหย่างมากไม่ดอกขอแค่มีผลงานที่มันมาตรฐานแล้วมันสามารถมีงานไปตลอดมันก็เป็นคือหน่วยงานหนึ่งเนาะที่รองาน มีคนจ้างพอมีคนจ้างลูกน้องก็มีกินมีใช้มีเงินบรรลุวัตถุประสงค์แค่นั้นแต่ถ้าใครที่ต้องการมากกว่านั้น ผู้ใดที่ต้องการหลายกว่านั้นมันก็อยู่นำกันบ่ได้แม่นบ่ครับ เชื่อในดุลพินิจของบอสบอย ใครที่ต้องการไปมากกว่านั้นมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ตามหลักก็คือ ผมพยายามที่จะสั่งผลงานให้มันมีมาตรฐานตามแพลตฟอร์มความเป็นหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ครบองค์ประกอบของคำว่าหมอลำหมู่เพื่อที่จะวัดใจเจ้าภาพอย่างน้อยเรามีเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพพื้นฐานคือโดยความผูกพันกันมาหลายปีที่เพิ่นจ้างประจำประจำมึงเสียคือห้องท่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็เจ้าภาพใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาจ้างอีกมันก็มีงานตลอดเพราะเฮาเฮ็ดให้มัน ครบองค์ประกอบและทุกอย่างมัน balance ครับ มันอาจสิบ่ได้เปรี้ยงป้างหรือแบบผมก็บ่ได้อยากให้มันเปรี้ยงป้างคือส่ำนี้มันพอดีพองามแล้วผมว่ามันก็ไปแบบดีๆงามๆไปแบบบ่ได้อายไผน้อยหน้าต่ำตาผู้ใด แล้วก็บ่ได้ดังจนเกินไปถึงขั้นแบบ ต้อง ยากอิหยังมากมายแต่ที่เขามาอยู่ ในใจเกินร้อยจะต้องพอใจว่ามันต้องเป็นไปแบบนี้ ถ้าต้องการหลายกว่านี้มันก็อยู่นำกันบ่ได้ เปลี่ยนตามเวลาและโอกาสจังหวะของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน จริงๆบ่ได้ ผมบ่เคยได้โฟกัสว่าเจ้าของต้องเป็นพระเอกอีหยังเลย ปีแรกที่ผมไปเนี่ย ผมเป็น ถ้าตามหลัก มันเป็นแค่ตัวประกอบ มันเป็นแค่ตัวประกอบในเรื่องนั้น แต่ผมคิดว่าเราอะยังไงมันก็ต้องเป็นเรา ถ้าคนจะชอบเรา ถ้าเราทันเฮามีแสงพอเนี่ย สร้างแสงให้ตัวเอง หรือสร้างแสงนี่หมายถึงว่า สร้างจุดเด่นให้กับตัวเอง เราเป็นศิลปินเนาะ คันเฮาอยากเด่น อยากดี อยากดังเนี่ย อยากมีผลงาน คือเฮาต้องสร้าง ต้องฝึกฝน ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้หาดีของเจ้าของออกมาที่จะนำเสนอโอกาสที่หัวหน้าให้ รับบทอะไรก็แล้วแต่จะน้อยจะมาก เฮาเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดีที่สุด พอเฮาเฮ็ดดีแล้ว มันผลลัพธ์ก็คือทุกคนยอมรับ คนหน้าเวทียอมรับ เฮาก็มีชื่อเสียง คนก็รู้จักหลายขึ้น บทบุญถึงปีแรกที่ผมลำอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ได้ออกแค่ฉากเดียว แต่คนรู้จักผมหมดเลย คนเอิ้นผมชื่อว่าบุญถึง บุญถึง คนฮอดบ่ว่าบอยศิริชัย เอิ้นแต่บุญถึงมาแล้ว ไปหลังเวที โอ้ย มาถามข่าวว่าบุญพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมา เพิ่นเบิ่งในซีดี หรือเพิ่นสมัยตะกี้มันเป็นวีซีดีแม่นบ่ครับ